สวัสดีครับ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีประเด็นดราม่านะของยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับที่อายุยังไม่ถึง 18 ปีนะ ก็ในประเด็นเนี้ยคือผมก็ไม่อยากจะไอ้นี่สักเท่าไหร่นะครับก็ผมก็เข้าใจความรู้สึกเขาแหละ อาจจะอยู่ในวัยอยากรู้อยากเห็นนะครับ ซึ่งมันเป็นธรรมชาตินะแต่การอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันบางอย่างมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ควรนะก็อย่างที่ทราบนะครับว่าโอหงิดนะครับ น้องกายหงิดก็มีคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปหลุดนะครับ ได้หลุดมาในโซเชียลมีเดียนะก็ไปดูคลิปกันก่อนนะครับ เพื่อนของเขานะ ซึ่งพอคลิปนี้เผยแพร่ไปอะครับ ก็เป็นอย่างที่ทราบอะครับ ต่อมานะครับ ทางกายหงิดเขาได้เห็นวิดีโอนั้น แล้วก็ได้เห็นพวกคอมเมนต์เหล่านั้นนะเขาก็เลยโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ซึ่งจะมีข้อความประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับทางกายหงิดเขาลบทุกอย่างนะครับ ที่เป็นของโอหงิดนะ เพราะว่าทางกายหงิดเขาเป็นคนเปิดช่อง YouTube ให้ ของโอหงิดนะครับ เขาเลยสั่งปิดไปก่อนนะ เพราะว่าแบบอาจจะโดน วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ แล้วก็อาจจะเป็นการทำโทษนะของ ซึ่งเวลาต่อมาก็จากกระแสสังคมต่างๆ มากมายนะครับ ที่บอกว่า เอ้ย ออกมาพูดหน่อยไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น กายหงิดทำคลิปคลิปหนึ่งมานะครับ เขาก็บอกว่าผมไม่รู้ครับว่าผมต้องพูดอะไรเนอะผมไม่รู้จริงๆครับ เขารู้พร้อมๆพวกเรานะครับ เขาไม่ได้รู้ก่อนหรือว่า น้องมาบอกก่อนนะ เขารู้พร้อมพวกเรานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเวลาจะเป็นตัวตัดสิน ว่าน้องจะคิดได้หรือไม่ ก็ไปดูวิดีโอนะครับ
เหตุผลก็อย่างที่ผมบอกเลย ผมไม่รู้จริงๆครับว่าผมต้องพูดอะไร ผมพูดเลยฮะ ผมไม่รู้จริงๆ ส่วนในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ทำได้ผมว่า มันมีเพียงแค่อย่างเดียวครับ คือรอเวลา
ต่อมานะครับในวันที่ 2 สิงหานะครับ ก็ทางโอหงิดก็ได้เปิดช่อง ทางช่องของโอหงิดก็เปิดเป็น Public แล้วนะครับ ให้ไปติดตามแล้วก็ดูผลงานได้เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมแล้วนะครับ ส่วนเรื่อง ประเด็นดราม่านี่ทางช่องโอหงิดก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเนอะทั้งในเพจทั้งใน YouTube นะก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งในความคิดผมอ่ะคือทางโอหงิดควรจะ ออกมาอธิบายอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ว่าทำไมไปทำอะไรอย่างนั้นนะ แต่ผมก็ไม่อยากจะโทษน้องเขานะครับ แต่ถ้าผิดก็คือผิดนะครับ ถ้าตำรวจเขามาจับก็คือต้องยอมนะครับ แต่ผมก็จะไม่ซ้ำเติมอะไรนะ คือในประเด็นเนี้ยผมไปดูในดราม่าเว้ย ไปดูในดราม่าในพวก YouTube นะ เอ้ย ในพวก Facebook นะ ผมไปดูดราม่าในพวก Facebook นะครับ ก็มีประเด็นมาบอกว่า คนไม่มี เด็กไม่มีชื่อเสียง ดูดเท่ากับ ตืดตืดตืดเด็กมีชื่อเสียง ดูดเท่ากับตืดตืดตืดก็เหมือนจะเป็นการแยกชนชั้นนะ ซึ่งถามว่าเขาผิดไหมเขาก็ไม่ผิดนะครับที่จะคิดแบบนั้นนะ เราไม่มีสิทธิ์ไปห้ามใครอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ทางเนี้ยผมเห็นข้อความว่าเพื่อนไม่ดีเพื่อนชวนอะไรแบบเนี้ย คือผมมองว่าการที่เขาไปอยู่ตรงนั้นด้วยกันน่ะทั้งคู่อะคือคุณจะโทษน้องเขาอย่างเดียวมันไม่ใช่นะครับคือคุณจะไปโทษแบบเพื่อนเขาแบบมันไม่ใช่นะผมรู้ว่าคุณเป็น FC เขานะแต่คุณออกหน้าออกตาเกินไปอะคือเป็นมุมมองของผมนะมันผิดทั้งคู่ครับ มันผิดทั้งกลุ่มนะที่ไปอะไรกันแบบนั้นนะคือเหมือนคุณแบบคุณรู้จักคนนี้แล้วคุณไปโยนให้อีกคนหนึ่งอะมันก็ไม่ใช่นะก็วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ